ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ย
In the wood and looking for food อ่ะแต่งแต่งแต่งอ่ะสิอ่ะอ่ะอ่ะ
นไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเองยังหวัง แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมา
หนู
อ่ะพี่แอนค่ะ
มดค่ะ
นัดค่ะ ยินดีกับพี่มั่นด้วยนะคะ ในการย้ายครั้งนี้นะคะ ก็ยินดีกับพี่มั่นขอให้พี่ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่างเลยนะคะ
ให้โชคดีทุกประการนะคะทำอะไรก็ให้สมปรารถนานะคะ พบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ
ยังไงก็อย่าลืมพวกเรานะคะ
เดี๋ยวไปเที่ยวชุมพรนะคะ
ค่ะ
นอกนั้นความคิดเห็นเหมือนเพื่อนทั้งสองคนเลยค่ะ
สวัสดีครับ เวลาพูดถึงครูมั่นนะครับ ครูมั่นนี่ในภาพจำของเราคือเป็นทั้งคนที่เก่งแล้วก็คนดีด้วย ที่ว่าเก่งก็คือมีความเชี่ยวชาญทางวิชาการอย่างมากเลย ที่ว่าเป็นคนดีเนี่ยคือเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับ รวมๆก็คือพึ่งพาได้ ก็เลยไม่แปลกใจว่าถ้าครูมั่นทำผลงานเนี่ย ในเวลาอันสั้นครูมั่นได้แน่นอน ทั้งทำแบบความก้าวหน้าหรือไม่ว่าจะเขียนยายเนี่ยครูมั่นได้แน่นอน แล้วก็ที่ไหนที่ครูมั่นอยู่ที่นั่นก็เจริญนะครับ ฉะนั้นโรงเรียนไหนที่หรือกลุ่มสาระไหนได้ตัวไปนี่คือโชคดีมากๆเลยครับ แล้วด้วยบุคลิกของครูเองก็คุณสมบัติผู้บริหารได้เลยนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เป็นภาพจำให้เรานึกถึงครูมั่นนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ครูมั่นมีความสุขกายสบายใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีพี่มั่นนะครับก็สำหรับผมนะครับก็พี่มั่นก็เป็นพี่ชายที่แสนดีคนนึงนะครับแล้วก็ ไม่ว่าพี่มั่นจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมขอให้พี่มั่นนะครับเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับแล้วก็ผมก็จะคิดถึงพี่มั่นเสมอนะครับ ขอบคุณนะครับพี่มั่นสวัสดีครับ
สำหรับความรู้สึกที่ พูดถึงครูมั่นนะคะ หรือครูteerasakเนี่ย ครูteerasakเนี่ยเป็นหัวหน้างานที่ค่อนข้างทำงานละเอียด แล้วก็เป็นคน เวลาคุยด้วยรู้สึกว่า เป็นคนคิดบวกอะค่ะ เวลาคุยด้วยแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ ดีใจที่ครูมั่นเนี่ยนะคะ ได้ย้ายไปอยู่ภูมิลำเนา อยู่บ้านเกิดนะคะ ขอให้ครูมั่นเนี่ยมีความสุขนะคะ ในการกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านไปดูแลพ่อแม่นะคะ ไปอยู่กับครอบครัวให้มีความสุข นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าปกติ ก็ไม่ค่อยได้คุยกับครูมั่นสักเท่าไหร่นะคะ ก็มองว่าครูมั่นอ่ะเป็นคนที่ เป็นผู้ชายอบอุ่นคนหนึ่งอ่ะในความรู้สึกนะคะ ที่มองดูนะคะ ก็ขอให้ครูมั่นมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับครูมั่น ผมไพวันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับครูมั่นนะครับ ที่ได้ย้ายกลับบ้านเกิด ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับครูมั่น ที่ดูแลคุณครูในระดับม.3 และลูกม.3 ทุกคน ครูมั่นเป็นครูที่มีศักยภาพ สูง และมีความรับผิดชอบดูแลในเรื่องต่างๆทุกๆด้านนะครับอำนวยความสะดวกให้คุณครูในระดับม.3 ทุกคน ดูแลเด็กไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน ความประพฤติสำหรับความรู้สึกอยากจะกล่าวกับครูมั่น ก็อยากจะให้ครูมั่นนะครับ ประสบความสำเร็จมีความสุข และก็ คิดสิ่งใดก็ให้ครูมั่นสมปรารถนา สำหรับสิ่งที่อยากกล่าว มอบให้ครูมั่นและเป็นตัวแทนของลูกม.3/1 ทุกคน ก็ขอขอบคุณ และก็ขอขอบใจครูมั่นที่ ร่วมงานช่วยงานด้วยดีมาตลอดขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่มั่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่มั่นนะครับ ที่ได้ไป ย้ายไปสังกัด โรงเรียนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะบอกพี่มั่นว่าพี่มั่นเป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆนะครับ แล้วก็เป็นหัวหน้างานที่ดีมาก เราจะคุยกันทุกเช้าเลยในช่วงเรียนออนไลน์นะครับน้องอาจจะมีรายงานผิดบ้างทำผิดบ้างพี่มั่นก็แก้ไขให้นะครับ เป็นที่อุ่นใจเวลา นักเรียนถามอะไรหรือคุณครูไม่เคลียร์ก็ถามพี่มั่นพี่มั่นก็ให้คำตอบได้ นะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องดีๆนะครับที่ผมได้มาอยู่ม.3 นะครับมาเจอพี่ที่น่ารักคนนี้นะครับได้ข่าวว่าจะย้ายก็ใจหายเหมือนกันเอาเป็นว่า น้องก็ยินดีกับพี่อยากจะบอกว่าน้องแล้วก็พี่ๆโรงเรียนของพวกเราแล้วก็นักเรียนของเรารักพี่มั่นนะครับขอให้พี่มั่นโชคดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าก่อนนะคะ ครูมั่นนะคะ ซึ่ง ก็ดีใจที่คุณครูนะคะได้ย้ายสมดังใจหวังแต่ในใจลึกๆนะคะเสียใจไม่อยากให้ครูมั่นไปนะคะอยากให้หัวหน้าอยู่ที่นี่นะคะกับพวกเรา เพราะว่าหัวหน้าเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตานะคะทำงานทุกครั้งจะรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ถ้าเราไม่รู้หรือขาดความเข้าใจตรงไหนหัวหน้าก็จะช่วยแล้วก็ชี้แนะได้อย่างดีแล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากจะบอกว่าสูญเสียคนดีๆไปสูญเสียหัวหน้าที่เก่งไปนะคะ ในนามของ ตัวคุณครูที่เป็นที่ปรึกษาม3/5นะคะก็เด็กๆก็จะ มีหลากหลายรูปแบบนะคะแต่หัวหน้าก็ ไม่เคย ที่จะมาตำหนิก็คือรอตลอดถึงแม้บางครั้งนะคะ งานต่างๆก็ส่งช้านะคะจะมีเด็กที่เรียบร้อยไม่กี่คนนอกนั้นก็ เป็นเหมือนที่คุณครูทั้งระดับทราบนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะถ้ามีโอกาสนะคะได้ตอบแทนหรือเรียกใช้นะคะครูมั่นสามารถไลน์หาโทรหาได้ตลอดนะคะถ้ามีสิ่งใดที่ช่วยเหลือกันได้นะคะแต่ คิดว่าคุณครูมีความสามารถคงไม่ต้องอะไรมากมายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ครูมั่นมีความสุขมากๆอยากจะบอกว่าดีใจประทับใจที่ได้ร่วมงานกับหัวหน้าระดับที่มีความสามารถแล้วก็มีจิตใจเมตตานะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับครู teerasak ด้วยนะคะ ที่สามารถทำเรื่องย้ายกลับภูมิลำเนาได้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้ครู teerasak เนี่ยได้รับย้ายจากโรงเรียนที่มีผู้บริหารงานที่ดีนะคะ แล้วก็พบเพื่อนครูที่เป็นกัลยาณมิตร แล้วก็พบกับนักเรียนที่น่ารักนะคะ
ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับน้องมั่นนะคะ ที่ได้ย้ายกลับไปบ้านที่ชุมพรไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับ น้องมั่นเป็นน้องที่น่ารักทำงานดีมาก มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ได้ดีเยี่ยม จริงๆแล้วก็เสียดาย แต่ก็ดีใจทั้งเสียดายและดีใจ สุดท้ายก็ขอให้ น้องเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้คศ2คศ3และคศ4ในอนาคตนะคะ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มั่น ก่อนอื่นอ้อต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะคะ ที่พี่ได้ย้ายกลับไปทำงานนะคะ ที่บ้านนะคะ อย่างที่พี่ตั้งใจไว้ ตลอดเวลาที่เราทำงานร่วมกันมานะคะ ในฐานะที่พี่เป็นหัวหน้าระดับนะคะ แล้วก็เราเคยเป็นที่ปรึกษาคู่กันในปีหนึ่งเนาะ อยากจะบอกว่าพี่เป็นครูคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานสูงมากค่ะ เอาจริงๆก็คืออ้อประทับใจในตัวพี่มากนะณตรงนี้นะคะ แล้วก็อยากให้พี่รักษาความดีของพี่แบบนี้เหมือนเกลือรักษาความเค็มอะค่ะ <laughs> ก็ขอพี่มีความสุขนะคะ กับการเป็นครูที่โรงเรียนใหม่นะคะ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ อย่างที่พี่ตั้งใจไว้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มั่นนะคะ หนูก็ขอยินดีกับพี่มั่นด้วยนะคะ ที่ได้ย้ายกลับไปสู่ภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ ก็ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับครูมั่นนะคะ ก็เป็นพี่ชายที่ดีแล้วก็เป็นหัวหน้าระดับที่ สุดยอดนะคะ ในการทำงานมีความเนี้ยบในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ได้ ให้การช่วยเหลือนะคะสำหรับหนูก็ยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมั่น วันนี้พี่ก็มาแสดงความยินดีกับน้องนะครับ ที่น้องจะได้ย้ายนะครับ ก็จริงๆคือเสียดายเพราะว่าน้องเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็การทำงานเป็นระบบระเบียบดีมากเลย แล้วก็สามารถประสานงานกับคุณครูในระดับชั้นได้ดีมากๆนะครับ แต่ก็ ต้องแสดงความยินดีจริงๆที่น้องจะได้ย้ายนะครับ ก็ รู้สึกดีรู้สึกโอเคมากๆเลยที่ได้ทำงานร่วมกันตลอด1ปีเต็ม น้องเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาได้ น้องเป็นคนที่คอยช่วยแก้ปัญหาได้ แล้วน้องเป็นคนที่คอย ไปชนกับพี่ได้นะครับ ในเรื่องต่างๆนานาที่เราเคยไปชนมาร่วมกัน นะครับ ก็ดีใจครับ ดีใจแล้วก็จะติดตามผลงานน้องตลอดไปนะครับ รวมถึงท่าเต้นที่น้องเต้นด้วย ยังอยากเห็นเสียดายปีนี้ไม่ได้เห็นเลยนะครับ ถ้าไงดูคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็ขอชมสักหนึ่งรอบ นะครับ เพื่อจะได้เป็นเกียรติให้กับนักเรียนม.3 ในรุ่นนี้แล้วก็คุณครูม.3 ในปีนี้นะครับ ก็ มีความสุขมากๆนะครับยังไงก็มีอะไรก็ทักทายมาได้ หรือว่าจะให้ช่วยเหลืออะไรก็ยินดี พร้อมที่จะช่วยน้องตลอดเวลานะครับ โอเคครับเอาไว้เจอกันนะครับน้องมั่นสวัสดีครับ
เป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉัน
สวัสดีค่ะครูมั่น ครูไก่พัฒนรินทร์นะคะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับครูมั่นนะคะ ที่ได้ย้ายกลับไปทำงานที่บ้านนะคะ แต่ก็นึกเสียดายครูเก่งๆดีๆอย่างครูมั่นไปนะคะ เราก็ร่วมงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ทำให้เห็น ความเก่งความสามารถของครูมั่นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานในที่ใหม่นะคะ แล้วก็พวกเราคิดว่า ยังไงก็คงจะนึกถึงการอยู่เสมอนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มั่นยินดีด้วยที่ได้ย้ายกลับไปอยู่บ้านของตัวเองอะนะคะแล้วก็ เสียดายด้วยเสียดายที่จะต้องขาดเพื่อนร่วมงานที่มีศักยภาพที่ดีไปอีกคนนึงเสียดายแทนโรงเรียนบางประกอบด้วยนะคะแล้วก็ดีใจกับโรงเรียนปลายทางที่พี่มั่นจะได้ไปเนาะ ความรู้สึกนะคะที่ได้สัมผัสจากพี่ที่ได้ทำงานร่วมกันเนี่ย มันล้นเอ่อมากมันไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะในที่ผ่านมาคือเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมฟังคำต่อว่าร่วมฟังคำยินดีหรืออะไรต่างๆนานามาด้วยกันมากมายแล้วก็พี่มั่นจะเป็นคนที่ ให้คำปรึกษานะเวลาจะทำอะไรพี่มั่นก็จะแบบปรึกษากันว่าแบบนี้โอเคไหมแบบนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องเองก็ได้เรียนรู้นะคะเรื่องราวดีๆต่างๆจากพี่มั่นนะคะถึงแม้ว่าปีนี้ดูแบบน้องอาจจะไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากนะพี่มั่นก็ทำอยู่คนเดียวเลยอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากจริงๆ เสียใจนะเสียใจเสียดายดีใจปนมั่วไปหมดเลยอ่ะไม่รู้ว่า คือชินกับการที่ต้องแบบทำงานร่วมกับพี่แล้วเรารู้สึกอุ่นใจไงคะรู้สึกว่าแบบ อย่างน้อยก็มีคนที่แบบช่วยแล้วก็แบบเป็นเพื่อนคู่คิดที่ดีมากๆแล้วก็พอรู้ว่าจะไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกใจหายอะค่ะ สุดท้ายก็มีเพลงเนาะมีเพลงมามอบให้พี่มั่นนะคะอาจร้องไม่พอมากแต่ว่าออกมาจากใจเนาะ มีเธอเสมออยู่เคียงใจ รับรู้รับฟังที่เป็นไป ยามมีปัญหายังอุ่นใจ ช่วยกันไขช่วยเป็น ชิ้นกำลัง ทำหนักให้เบา
ยามมีรอยยิ้มแต่ใจมองเหมือนดังของสำคัญต้องพรากไป ในใจมันค้านสั่งดึงไว้ เพราะจุดหมายที่ไป ด้วยจำเป็น เกินใจทัดทาน ยามที่เธอเดินลับตาไป ใจก็หาย ตามไป สิ่งไม่เยือนคลายเป็นเพื่อนเก่า เข้ามาแทนโดยไม่ได้เชื้อเชิญคือความเหงา ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ จะทัดทาน ทุกค่ำคืนฝากกับความมืดไป กอดเธอไว้ อย่าให้ร้าวรอน บอกตะวันที่ทอแสงอ่อน จะร้อนหนาวเย็นห่วงเธอ รักษาตัว อุ๊ยดึงดราม่าพี่มั่นโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ เสมอ